สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์นะฮะ วันนี้เป็นคลิป Battle Buddy เหมือนเดิมนะฮะ
เคาน์เตอร์
ก็กะว่าดาบมันตี
เป็นหนอง
อะไร
ไม่แข่งได้
ดูได้ดูเลย
ดับเบิล
ไม่เป็นไร
เคาน์เตอร์
ข้างนอกเสียงดังไม่เป็นไรหรอก
ตีเท่าไหร่ดิ
ลิฟตีเอ้ยลิฟตี
ไม่ได้อยู่ในบ้าน
ตีกลางยิงนี่
ต้นเลือดก่อน เมื่อตีมัน ตี
ตีระเบิดหนึ่ง
ระเบิดก่อนแล้วเคาน์เตอร์ต่อยังไม่ระเบิด บวก2เรื่อง
เดี๋ยวผมเอาไว้อย่างนี้ก็ได้
ไม่เป็นไร
เข้าไปหนึ่ง
ไม่เข้ามันต้องตี
เอาเริ่มตีใช่ไหม
ผมก่อน
นับคีย์มาหมดเลยดีกว่า 6 6
ดูนะ
คือของ
8
8
10
เอ้ยไม่6 6 12 14
เลขสี่
ชาร์จแอนจวด
15 16 18 10 10
ติดบ้าน
ทำไปแล้ว
แล้วก็ไม่แบบ
ถ้าเทิร์นตัว
แล้วก็ไม่แบบชิ้นห้าเลยชิ้นห้า
ติดบ้านสองหลัง
อ้าวไอ้เต้
มึง
ยอมเปล่า
รอทำไมอ่ะ
ยอมเปล่าไอ้น้อง
ฮะ
บัดดี้คอ
เนี่ยมันจะจบมันติดได้
ไอ้ที่กูใส่สี่ใบ
การจั่วจบแล้วการจั่วจบเลย
ฮะ ติดดาบ
ไม่ต้องตีไงไล่ไปเลยเต้เหลือใส่
ที่ถามว่าดาบนี้ยังไงอะ
แล้วก็คอบัตนี้ได้2เกต1เลือด
เต้ใส่อะ
มันตีดับเบิลแล้วถ้าจ่ายทำลายหนึ่งใบแล้วถ้าเลือกสีต่างๆก็แตกแล้วคือตีสามรอบ
แล้วก็แบทเทิลเลย 2คิ อันเลย
ไม่ได้กะเอามาจ่ายสดเลยนะกะจะเอาเรียกฟรีเปิดฟรีว่าคิวหรือไม่ก็ลงเลย
ตีได้3 ครั้งเหรอ
ใช่ดาบตีได้สามครั้ง คือมันก็มีอีกเล่มหนึ่งที่อยู่ในกล่อง A C B 02
เฮ้ยเฮียถ้าเกิดกูไม่มีเฮียนี่เมื่อกี้กูแพ้เลยนะ
ได้ติดกับ
ถ้ากูไม่ได้ฟาร์มเลือดเมื่อกี้กูแพ้เลย
กากิ เกต หนึ่งเลือด
แค่โอเวอร์คิวเมื่อกี้นี่ก็แพ้อะไรเงี้ยเปิดแล้วเว้ยสี่ไป น้ำตาจะไหล
เฮียแต่เจ็บเอ็กซ์คาลิเบอร์มาขนาดนั้นกูน้ำตาไหลอ่ะเอ็กซ์คาลิเบอร์3 ใบอ่ะไอ้เฮีย
จบแปลแพท
ดีนะไม่มีพลังเตะมีก็ไม่มีเกรดอยู่ดีเออเกือบเล่นกับตายแล้วกู
ไม่ได้แล้วไง
อีกใบ
เยอะเสียวชิบหาย
เดี๋ยวต้องรอดาบอนาคตถึงจะเก่ง แต่มันอยู่ S U S U S U B 03 รออีกนานเลย
เอา นายไม่นี่แล้วเหรอ
มา
ลืมไม่เอา
คนคนนี้
ใส่ทุกใบ
ลืมเล่นเหรอ
เกือบตีหมดอ่ะ
หนึ่งใบเข้าโซ
แป๊บนึง
แล้วก็จ่ายหนึ่งเกต
พอมา เอามึงแต่มึงไปนั่งเอากาก้า
เอา
ตีก็ได้
กากันโบดา
9 นาทีในตำนาน
ฮะ
สองเกม9 นาทีในตำนาน
นี่มุกุโระไม่ขึ้นน่ะแม่ยังนั้น แล้วตอนนี้ผมไปเปลี่ยนลิสต์มาแล้ว
นี่แหละก็ตอนนี้ก็เจอแล้ว
เอาใส่ตอน
แต่ไม่อยาก
เพชรยิ่งดี
ใส่ได้เอาไปไว้บอร์ดไปเจอกี่ตก
เจอเนี่ย แบทเทิล
ไปเลย
หนึ่งครั้ง
ข้าวเยอะ
ไม่ถ้าใส่ไว้ก็ดีเพราะว่าถ้าโตไม่ลงตัวไปดีมามึงก็ตีได้ตัวสามเลย
ดับเบิลแอทแทก ทริปเปิลแอทแทก
โจทย์
หนึ่งคลิก
ทีเดียว
แล้วก็สองคลิก
เคยเจอยังดราก้อน
เออเจอแล้วแต่ก็โอเคสู้ได้
เขาบอกกินทั้งหมดแล้วก็กูจวด
เอ็ม
สองคลิก
ถอดหล่อเหอะรอยตี้อ่ะ เจอได้ที่อะไรเนี่ย
คลิกแล้วก็
เยอะ
สกิล
ได้เลย
เฮ้ยบัวมากัน
มีสกิลแล้วก็คลิก
เอาอย่ามากันเดี๋ยวไปเอาเสียงข้างคอไอ้เนี่ย
เต้เริ่มก่อนเลย
แล้วก็
ของเสียหายทั้งสองหน่วย
สองคลิก ผ่านครับ
โอ้ยเวน
มึงบอกว่าฟาโลไม่ได้ไง
อะไรเนี่ย
กล้องเอียงๆหน่อย
มันเอียงมันเอียงอย่างนี้แหละ เอออะไรเนี่ย
เดี๋ยวมาเจอมึงแบบนี้จะกรีดบอก
มาดิเดี๋ยวกลัวหมาตีตัวเดียวเองแหละมาดู
ดูดินะ
เดี๋ยวไอ้ครับ
เลือดหก
เดี๋ยวมึงจบตาแล้ว
มาไม่ได้
ให้อ่านดิ
ยิงเลย
อุ้ยอ่านดิ
ยิงไม่ได้ยิงได้ไปเดียวเองดีกว่า
ยิงไม่ได้เลยยิงได้ไปเดียว
ยิงแค่นี้
โอ้ยอยู่ในบ้านเลยเนาะ
ทำไมมันดูขำสะใจกันจังวะ
มีใบเดียว
ไอ้เหี้ยต่างคนต่างมือเน่าแต่มึงมีวันทีนะกูมีหมาตัวเดียวเนี่ยมอนเตอร์เนี่ยทั้งมือเนี่ย
โอ้
ไอ้เหี้ย
หมาโง่
ไอ้กลัว
หมาโง่
ถ้าเป็นพัฒนาเวิร์กูรักเลยตัวเนี้ย เชื่อแม่ง
แม่งเอ้ยมึง
มึงเอาเกรดทำอะไรครับ
ไอ้เหี้ยชาเกียร์รัวๆ
แบทเทิลเลย มูฟไหม
ถูกครับ
เออเล่มแรกนี่ก็ดีแล้ว
สามคีเพน
ไปได้อยู่ได้
ยกเลิกเพิ่มเลือดสับ
มาเลย
เยี่ยมตีมาสองทีกูแข่งแล้วเนี่ย
เราดูซาเวทติดกาบสี่
ไม่เทิร์น จั่ว
ตีเฉือนหน้าเลยทีเดียว
นะ
ครับเดี๋ยวมึงจบนี่มึง ไอ้ แต่งจริงไปก็ได้อะไรเนี่ย
ก็ควรจะแตกอ่ะเมื่อกี้
ไม่ติดรัวๆ
ได้ดากอนชายจ่ายหนึ่งเลือด ตรงกลางมังกรเทพไม่เกิน2ใบจ่ายหลุมขึ้นมือ
แต่
ยังไม่แพ้ โอ้โหไอเทมพ่อมาปลูกกันเนี่ยเอามาปลูกเหรอ มีตัดเว้ยปะ
ไม่มี
มีกูเริ่มเกมใหม่เลยอ่ะ
เด็กไม่มีตัดเวท
แบทเทิลเลยครับ
ไอ้ซี
เราไว้เลย
โย่
ทิ้งสองใบลดสองคี6,000สองคี
ดาบกูชาร์จกูยังจั่วดาบอีกอ่ะ กูจั่วสองยังจั่วดาบอ่ะ
ก็
ไอ้ที่ไปกี่ใบเนี่ย
อันนี้ตีไม่เข้า
ดาบอ่ะ
ดาบไปทั้งหมด
แล้วก็จีโว
เท่าไหร่
กูโป๊ะเข้าเทิร์นจั่วดาบชาร์จจั่วดาบไล่ ไอ้เหี้ยอะไรวะออราเคิลกูจั่วดาบกับจั่วโล่อีก
ตีครับ
แล้วทั้งสนามผมมีดาบมีหมา
ดูมือนี่หน่อยไหม
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเมื่อกี้ผมไล่นี่ไม่ได้
ยืมเร็วทีมหน่อยได้ป่ะ
อะไรนะ
ผมต้อง
ยืมเร็วทีมหน่อยได้
จ่าย
เหี้ยดาบบานเลยในมืออ่ะ
เมื่อกี้มือใครถูกป่ะไอ้คลิปเปอร์สี่เล่มในมือ
ตีอีกรอบ
เออใช่ใช่
จีเนียสเลยเหี้ยมันเล่นยังไงวะไอ้เหี้ย
สภาพแม่งไม่ต่างจากกูเลย
หิวน้ำแล้วค่ะ
ร้านยังไม่มา
สี่เล่มไอ้ดาบสามเล่มไอ้เพื่อนหนึ่งตันเลย
หนึ่งเวอร์สองสาม สามเวอร์ ไม่ชาร์จ ได้หนึ่งเกต เอาหนึ่งใบจากหลุมขึ้นมือ
เจอดาบ
โรบัส
เฮียแล้วแม่มึง
เล่นไงวะไอ้เหี้ยคำถามเนี่ยโคตรเหี้ยเลย
เก่งน้อง
แคปร้อง
เก่งน้อง
คอโกบูสแล้วก็คอบัสสกิลโกบูสเกตโจ
น่าจะไม่
สกิลบัสได้2เกต1เลือด
นี่
จะหายเที่ยง
คนนี้ด้วย เนี่ย
เอาเลย ตั้งการประเด็นอยู่
เอา 1ใบลงหลุมฮะ ตัวนั้นตัวนี้จะได้เวอร์ของตัวที่ลงหลุมด้วย
มินิกาชักจัว
กลัวก็มองมาแยกมินิเกียร์ก๊อตก็มาไอ้พวกนี้
อีกสักใบละกัน อีกสักใบละกัน
ตายห่า
เข้าอยู่
พี่น้องหรือเปล่า
ลาก่อน
ไม่
เอาโมไดลงหลุม
คิวเฮียอะไรเนี่ย กาตัวดราก้อน
นี่ไงน้ำมาแล้ว
ตีสองตี ตีโวไม่กด
กูจะตายแล้วเนี่ย
มี3 เวอร์ตัวนี้มันจะบวก
อันเบอร์ มีออดีเหี้ยอะไรตรงนี้
3,000 แล้วก็บวกคี
เฮียอะไรวะเนี่ยกาแค่ตัดตัว
ไอ้เหี้ยก็ต้องติดมันเรียกพาเว
ซุปเปอร์แมวอ่ะ
ที่มันแมวไง
ใช้ไปแล้วด้วยที่เป็นแมวอ่ะ
อ่ะ battle แหละ
มันจะได้
3คี
มาไหม
3คี
มีไอ้เนี่ย
เอ้ย 1คีซีนี่4คี4คี
แล้ว
ทำไมมาหาทำไม
ผ่านเลย ได้ละ
ซื้อมาเปล่าทิ้งตัวสอง อีกใบนึงอ่ะ
จั่ว
จะจั่ว กูจะหา
ชาร์จ
นี่ไงเร็วทีม โอคิวอ่ะ โอคิว เฮ้ยมันคือดาบที่บูรณาการแล้วนะเว้ย
แบทเทิล
โอคิว
หนึ่งคิ
มันทำอะไรได้นะ
เจ็บดาบเจ็บกองแล้วดาบกองฟอน
กัน
หนึ่งคิ
โดยจ่ายด้วยเหรอ
หนึ่งคิ สองคิ
ไม่ฟรีนะของไม่มีฟรีไม่มีในโลก
แล้วก็ สามคิ
คนสอง ลืมไปหยิบน่าจะหยิบไอ้นี่น่าจะหยิบกุญแจ
เกตอะไรนะสองเกต
มือ
ตายรอดตายตะเกิด
มันไอ้นี่
ก็ถูกเกตด้วยเขาติดเงี้ยติด
มือมัน อ๋อ
ผมผ่านหยิบกาแคทมาไม่ได้ลงกาแคท
อยู่ในเกต
แต่ต้องหยิบเพราะจะเอา
เฮ้ยกูว่าคิวไม่ได้แล้วนะ
โอ้ยอยู่ไม่ได้กูก็แพ้แล้ว
ไอ้คือเอาคิวแล้วเนี่ย
ของพี่อันนี้ก็ได้ครับจะได้กดง่ายๆ
โอ้โหไฟเปิดจริง
จัง
ไอ้เหี้ยอะไรมึงจะเอาไว้ได้วะ
เป็นไม่เลย
มาดิวะ
ฟรีหอกเลย ดาบระเบิดเข้ามา
ไอ้เหี้ยดาบไม่มี เฮ้ยกูเล่นดาบนี้ดีแล้ว
เล่นโบดไงบัสโบดเล่นไม่ได้ไงบัสโบดตี10,000
อันนี้ทิ้งได้ครับ
อ่า
เก็บบัสโบดไว้เล่น
ผมเริ่มหลังครับ
ตีนี่เพิ่งกากา เฉียนกลางหนึ่งขี้กิน
จั่ว
โอ้กูนับก่อนไปต่อมีบอลมั้ย
แล้วก็ ชาร์จ
2 4 6 7 หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
ลงกาก้า
มันเพิ่ม
แล้วก็
ก็เทิร์นจัว
ลงกาแคท
แค่นี้แหละ
หนึ่งเกต
ไม่ช้าลงกระดอกช้าของเกมบัดดี้คอช่องขวา
หนึ่งจัว ใบ หนึ่งเกตหนึ่งจัว
การกันตัวดราก้อน แบทเทิล การ์ดออก
เล่นไหมเนี่ย
แบทเทิลครับ
เดี๋ยวเอา
อ่ะ
นี่ดีก่อนดีกว่า
สองคิ
เพิ่มหนึ่งเรื่อง
หยิบไปดีไหม
กิว
เฮ้ยช่วยเหลืองเฮ้ยดูด้วยดิ
ดูแล้วหนึ่งคิดก่อน
ผ่าน
สองพี่ การกันตัวดราก้อน
แล้วจบ
บัตลิง การกันตัวดราก้อน จีอีโวไปกูก็ตีไม่เข้า
โคบูส เซตครับ
การกันตัวพันเชอร์
ตายเหี้ย
อ่ะ
แค่โอเวอร์คิวไปนี้ก็เจ๊งเลย
ได้สองเกตสองเลือด
อยากได้โซนิกโหมด
เรียกร้องหาโซนิกโหมดแล้ว
เชื่อแม่งก็ตีมันไม่เข้าอ่ะ
มาหัวด้วยกันเหรอดาบของฉันน่ะกันใจได้
คอบัสบัดดี้คอใส่สองเกต
ก็การติดดาบนี้เลี่ยง
บัดดี้คอ
เรื่องการบวกพลัง
เรียกร้องหาโซนิกโหมดแล้วเพื่อนกู
โกบูสได้หนึ่งเกตหนึ่งเลือดไอ้หนึ่งเกตหนึ่งจบ ก็ติดเรือ สี่ใบ อะไรเนี่ย
ตามต้องดูบอร์ดนะ
โอ้ทุเรศ
เริ่มก่อนไม่ดีแน่เราเด็กนี้
ดาบเองอะไม่ขึ้นหรอก
เจอโอเวอร์คิวตอนที่หา
ไม่ เอาหลุมลงครับไม่เอาหลุมเข้าโซน หนึ่งสองสามสี่ ห้า ตอนนี้มีห้าเวิร์
ตีเมย์
ไม่เก่งไหมล่ะ
เจ็บแค่ที่
อ่ะ battle เลยครับ
ลุกครับ แล้วก็ขอ ลาลาไว้ ทิ้งหนึ่งแล้วก็ อีกหนึ่ง ทิ้งสองใบ
สองใบ ก็ลดไป6,000
แล้วก็ลดสองคี
จะเหลือ 6,000
จะเหลืออยู่7,000
7,000โอเค นี่ก็เหลือ 7,000 6,000
ยังไม่มีวัน
battle ละก็
ไม่แต่ถ้าไล่ไปนี้ เดี๋ยวนี้ก่อน
ตีกลาง ลดสองคี
เหลือคีเดียว
เหลือหนึ่งคี penetrate แล้วก็ทำลาย
ไม่ใช่ใช่
มีห้าเวอร์ต่างกันในสนาม ลุก
เป็นไม่ได้ด้วยไม่ได้
โกบูทชี้ให้บัตตีเป็นบวก1คิ แล้วก็ไม่บวกอยู่ดี โกบูทตีไม่เข้า ก็ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตีคาแคทระเบิดทิ้ง
ไม่ได้ กูก็ต้องตีตีกู
สนุก แล้วผ่านเลยครับ
กูบอกแล้วกูพูดว่าไงต้นเกม
ใบนี้แหละกูต้องได้แล้ว
ไม่เจอละ
เฮ้ยไม่ใช่ตัวนั้น
เจอละ
ได้วันนี้ได้แล้ว
โอ้คิวปฏิหารว่ะ
ฮะ
โอ้คิวปฏิหาร
ทำไมกูต้องปาฏิหาริย์
แต่ประเทศตายเนาะ
โซได้แล้ว
มีเกตให้ไล่เปล่า มีเกตให้ไล่วะ
โครงการอยู่ไหนเนี่ย
ไม่มีโอคิวเหรอ
จ่ายหนึ่งเกต
โอเคยังไงเดี๋ยวขอคิดก่อน เนี่ยดึงลงหาการ์ดจวด
ก็ชาร์จโซ ไปที่
เกิดได้
เฮ้ยทำไมถึงดึงไปนั้นนะ
ตัว
ไม่ดึงใบนี้ไปใบนึงอ่ะ
อันนี้ติดว่า
อ๋อ
จะ
ของ
ได้
ดึงดับเบิลออกเหรอไม่ได้หรอกมัน
การดอก สองเกต
เกตพอดี สามสองที่เห็น
การ์ดจ่ายเกิด
สองที่
แค่นี้แหละโอเค
พอเวฟ
สอง
แล้วก็ขอไล่ไป
ก่อนเดิน
การบรี
ทำอะไรได้นะ
มันบอกว่าการ์ดเผ่ามังกรเทพบนสนามจะไม่ถูกลด การ์ดเผ่ามังกรเทพบนสนามจะไม่ถูกลดคีลงได้
อาร์แอนด์
แล้วก็ตอนที่ monster เผ่ามังกรเทพไซส์2หรือสูงกว่าโจมตีเลือกทำลายการ์ดบนสนามฝั่งตรงข้ามได้หนึ่งใบ
นายกูแบบว่ากูมีนะเว้ย
แบทเทิล
เขาต้องเบรกแต่กูปาใส่มึงไม่ได้เว้ย
ดับเบิล ดีโวเชน
นี่คือเรื่อง
ตอนนี้ ตี
ไอ้เหี้ย
กาวแล้วก็ยิง
ยายา
แค่กูมีเกตกูก็เล่นอะเกตไม่ดีเนี่ยแต่กูเหลือวันทีหลายรอบ
สองที
ดาวไว้ไอ้น้อง
ไม่เดียวอ๋อจะใช้ที่
สองที
เปิดพอยต์ไอ้เหี้ยว่าแล้วแม่งมีดาวร้อยไอ้เหี้ยแม่งจั่วได้พอดี
แล้วก็ยิง
ไม่เห็นแต่กูซ่าแปลกๆกูซ่าเพราะกูมีเราไว้
จี
ไม่ใส่ตัดเบ้หรอกใส่ตัดเบ้กว่านี้ในวันพินมันไร้สาระไอ้เหี้ยเกตแม่งเหลือพอยไกล
สองที
จะทุ่มก็ทุ่มไปดิทุ่มไปสุด
ตีหมื่น
แล้วก็
เขาไม่ตาย
ตี
ใช่ตีหมื่น
กูก็ตายเลย
ตีหมื่นอันนี้ไม่เข้า
อันนี้ไม่เข้าอยู่
แต่ฟังแล้ว
อ่า
ลิงก์แอทแทก
จะโดน5คิ ลุกมา4คิงั้น
อันนี้เป็นสี่อันนี้เป็นสี่อยู่แล้ว
ลด2คิก็ลดกระดอก2คิ
ไม่โดนลดนะพี่
ลดกระดอก
แล้วก็ติดเผ่ามังกรเทพพี่
อ๋อจะลงกรุงเทพเหมือนกันเหรอ
ใช่มันบอกว่าการมังกรเทพทุกใบบนสนามไม่ถูกลดคี
อ๋อโอเคงั้นก็โดน งั้นก็โดน
ใช่ปะ
6คิ
ไม่สามารถถูกลด ใช่6คี แล้วก็ลุกแล้วก็ขอไล่บัสลิง เปิด3
แล้วตอนนี้
เล่นยาก
ก็เล่นเกรดเดียวลงมาที่โตตัวเดียว
เลือก
แย่แล้วทีนี้มึงแย่แล้วพอเขาตั้งบอร์ดมาแทนที่คอม
แล้วก็สี่ขีด
เอาที่เป็น
สี่คิ
ปล่อยหมดเลย กันไม่ไหว
ผ่านครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อแล้วยิงพอดี
มึง 3,000ใจเย็น มันบวกแค่มอเตอร์
ลืมยิงไปรอบ
และจุ
รอบนี้ต่อ
ก็เลยคือเริ่มสับ ลิงก์เป็น
No กูแพ้อีกแล้วไอ้เหี้ย
ดาบได้ขึ้นอีกแล้วเหรอ
ขึ้นก็ขึ้นก็ดีไม่ขึ้น
ไม่ช้า การกันทัวร์ตัวรากู ล่ากาโอราโก
อ่ะก็เลยก็ได้ไม่มีอะไรละ
การกันทัวร์ดราก้อนโจมตีจีโวเชนจิ
สามคิ
เลิกครับชาร์จหนึ่งเกต
โซนิกบูโด
เอาเรียกมันทิน
แล้วก็ผ่านเลยครับ
ทิน
มันเองไปนะ
หัว
ไปได้แล้ว
ได้นี่
ชาร์จ
นี่ไงโอเวอร์คิวที่
แบทเทิลครับ
เอาแล้วโดนเทป
หลังจากที่ตอนแรกกูไล่ใส่เขาไปไง
เราเบอร์อะไรเทเยอะกว่าด้วย ลงไป2 ที
แล้วก็ลบไป6,000
พากันทัวร์เหลือแค่4,000สูตรเขา5,000
โอ้
นิ่งหมด
ก็ตีไม่เข้า
ตีไม่เข้าทุกเลนอ่ะผ่าน
ค่ะ
แย่แล้วเลือดเท่าไหร่
12
อ้าวแล้วนึกว่าเลือด2
เลือดสองของสอง
โอเวอร์เทิร์นยังพี่จ๋า
ยัง
ยัง
เขาคือ
เขายังไม่ได้โอกาสแล้วก็เทิร์น
แย่แล้วมึงไม่มีมูฟเลยกลางล้วนๆ
ใช่เพื่อน
ลงบอลบัตรโกรอยัล
ใช่
เฮ้ยขี้โกงที่หายเลยยิงไปตัว
กาก้ายิงได้
แล้วก็ยิงได้
เขาไม่มีดาบก็ยิงกาก้า
ก็ต้องยิงกาก้า
โซกา
การต้องปล่อยมันไปพี่
แล้วก็แบทเทิลเลย
เงินแล้ว ตัด
ครับผม
โอ้คิวยัง
สองคิ
จางใช่ไหมพี่
ไม่จะตีละ
สองคิ
ถ้าไม่โอคิวมูฟ
ที่ ในมุกมาก่อนในมุกไหม
โอ้
ไม่มุกใช่ไหม มันต้องว่าคิวตอนไหนก็ได้เหรอ
สามคีกลางครับ
ติ๊กตอนแล้วมัน
ฮะตอนไหนก็ได้เหรอ
ได้
ก็มันบอกว่าในช่วง
เอาตีกาก้าแล้วกัน
ในระหว่างเธอของเราตอนไหนก็ได้ ผมว่าคิวในระหว่างเธอของเรา
ค่าเท่ากัน
ตอนไหนก็ได้
ผ่านเลยเท่ากันทำได้แค่นี้แหละ
ไม่ไอ้เหี้ย นะเปลี่ยนไม่มูฟ
โอเคจัว
จริงน่าจะตีกาก้าแต่แรก
ตีกาเฟ่ ตามหนึ่ง
ไม่ได้เล่นนานจัดไรเท
ได้ครับ9 2 จ่ายหนึ่งเกต
สอง
ชิ่งโอ้ยมันต้องเดียว
จั่วสองก่อน
มาไม่ ตอนนี้แหละโอ้คิว
ได้สองเกต
ปฏิหารปะ เชื่อไหมปฏิหาร
เขามีดราก้อนบนสนาม
ได้แล้ว คือ
แบทเทิลเลยครับผม
โอเค
สองชี้กลาง
ตี สอง
แป๊บนึงแป๊บนึงความเสียหายครั้งต่อไปลดลง2
สองเหรอ
น่าจะตีกาก้าจริงๆ
งั้นก็เอาเนี่ยตีไป ชี้เดียว
เออ
ไม่ได้เล่นไรเทแบบนานจริงจัง
ถ้าไม่ตอบ
ชี้
เหลือ6